ยกสี่ไปเดินชนเขา พอไปเดินชนเขาเขาตั้งเราเป็นตัวแพ้เลยไหมแล้วขาก็ลู่ลู่ลู่ลงมา
สวัสดี สวัสดีครับเดือน เป็นไงบ้างเกมมาชกวันนี้
เต็มที่ครับ
มวย
สามยกแรกนี่ของเราเลย ยกสี่ไปพลาดอะไรครับ
สามสี่ไปเดินโง่ไปเดินเช็ดไปเดินเช็ดนี้
อ๋อ ไปเดินไปกังวลแผลวันนี้
ไปโดนแผลก็เหมือน ยอมเขาอะมวย
สามยกเราชนะฝีมือ ยกสี่ไปเดินเป็นมันไปเดินเป็นตัวแพ้พอไปเดินปุ๊บ พอเขาตีแล้วเขาตั้งเขาตีแล้วเขาตั้ง
ตาย
เจ้าของเป็นตัวตะไคร้แล้วราคามันก็ลู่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 ลงมา
ไปเดินเช็ดมึง หน้าตาแบบชกมวยมันรู้เขาไม่เห็นกว่านี้หน่อยชกมวยไม่ใช่แพ้ทำเป็น
วันนี้มันผิดแผนยังไงบ้างครับ
เราต้องรู้สึกว่าตัวเองช้า ครับ แบบทำไมชกมวยคุณจะเลิก
อะไรอย่างนี้
อาชีพเท่าไหร่บนล็อก เสียดายไหมวันนี้
เต็มที่แล้ว
มีโอกาสอยากแก้มือไหมครับ
ออกมาให้เห็นว่า
น้ำน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้าง
แรง
ครับ น้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
อ่ะวันนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
โทษพี่ๆในค่ายแล้วก็หัวหน้าค่ายก็เอก
ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
หัวหน้าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย